ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำเสนอพระอีกสักหนึ่งองค์นะครับ ก็เป็นพระร่วงนะครับ หลังรางปืนครับ นี่ด้านด้านก้นนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เออพระองค์นี้ถูกล้างมานะครับ แต่การล้างนี่ก็ทำให้เห็นว่าการเกิดสนิมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อนะครับ อันนี้เนื้อพระนะครับ เบื้องต้นนี่ก็จะเป็นสนิมส้ม แล้วก็มีคราบแคลเซียม ก็สนิมแดง ที่เป็นสีแดงลูกว่านนะครับ ก็ขึ้นคลุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เอ่อเป็นบริเวณที่มีผิวเปิดนะครับ ครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเทตะกั่วมานะครับ ข้างในก็เป็นคราบครับ เดี๋ยวจะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่บอกนะครับ ก็เขาบอกว่าสนิมนี่เกิดจากเนื้อในนะครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสนิมที่เกาะแน่นอยู่กับเนื้อพระนะครับ เสร็จแล้วนี่ก็จะมีคราบของ เออเขาเรียกน่าจะเป็นหินปูนหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ เป็นขาวๆนะครับ ทีหนึ่งแล้วก็คราบแดงเนี่ยก็จะขึ้นทับสีขาวอีกทีหนึ่งนะครับ ตามตามที่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าครับ ก็ตามสไตล์ของพระสนิมแดงธรรมชาตินะครับ การเกิดสนิมเนี่ยก็จะส่องดูก็จะเป็นมันวาวแต่เกาแห้งได้อายุนะครับ ก็องค์นี้ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด แปด ห้า แปด ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ